สวัสดีครับพี่ๆน้องๆนะครับตอนนี้อยู่วัดภูเขาทอง
ครับ
ผมเพิ่งรู้ว่าวัดภูเขาทอง ไม่ใช่วัดภูเขาทอง แต่มันคือภูเขาทองที่อยู่ในวัดสะเกศ
ใช่
ถูกป่ะ
ใช่
วัดสะเกศนี่คือเมื่อก่อนนี่คือยังไง เป็นแบบว่าเฮ้ยน่ามาเที่ยวอยู่นะ
แล้ง ใช่
เดี๋ยวเราเก็บไว้เป็นนี่ไว้เที่ยววัดนะ
ควรเลยอะ
นะนะนะ
แล้วนี่ ไม่เหมือนนะ ลายไม่เหมือนนะ
อ่า เอ
<laughs>
อ
เป๋เลย
เออเอาเอาเราก็อยากจะมาดูภูเขาทองด้วยส่วนหนึ่งใช่ป่ะ
ครับ
แล้วตอนนี้คือมันตอนเที่ยงแล้วเราก็ลองหาแบบมีที่อะไรแถวนี้กินบ้าง
อืม
เราไม่ได้มานอนให้แล้งจิกนะครับผม <laughs> ประวัติเขา ใช่ป่ะ
<laughs> ใช่
แล้งวัดสะเกศ
แล้งวัดสะเกศ เปรตวัดสุทัศน์อ่า
อ่า เขาเรียกว่าของมันคู่กันไปหนู
ครับ
คือเรื่องเรื่องตอนนี้เดินไปไหนดีวะไอ้เหี้ยเดินหาของแดก
เฮ้ย ตอนที่เราไปเยาวราชจำได้ป่ะ
ใช่
เราจะวิ่งทางนี้นะเว้ย มันจะมีอยู่อันก๋วยเตี๋ยว
มีกล้วยแขก
นอกจาก
บะหมี่
เออ บะหมี่อะไรสักอย่างนั่นแหละ
ผมจำได้แล้วมันจะมีบะหมี่เว้ยแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าแม่งชื่อบะหมี่โลงศพหรือ
บะหมี่อะไรที่เกี่ยวกับผีกับอะไรเนี่ย
ไอ้ที่อะไร
คนตายนั่นแหละ
ไม่ไม่ผีก็โลงสักอย่างหนึ่งอ่ะเออเออเออลองไหม
อ่า อ่าดิ
เพราะว่าไม่แน่คุณอ่ะอาจจะไปเปิดที่นี่ใหม่ก็ได้สาขาใหม่ของบะหมี่เว้ยมีเกี๊ยวสี่ศพสี่ศพ <laughs> คู่แข่งกับชายสี่ <laughs> คือเป็น
<laughs> เป็น
คือเป็นอีก multiverse หนึ่งคือชายสี่ตายไปแล้ว
เป็นเป็นชายสี่ศพ
ใช่ชายสี่ศพ
อ่า อ่า ไอ้ชายสี่ศพที่ผมเอา
ชายสี่ศพคุณต้อง มีเกี๊ยวชายสี่ศพ
ชายสี่ศพ เดี๋ยวผมทดลองทำเอี้ยมมาก่อนดีกว่าเอี้ยมใส่
ผมว่าอันนี้
ไม่ได้ลอกเลยนะ
ไม่ได้ลอก
แต่บิดนิดเดียว
บิดแล้วบิดเป็นหน้ามือหลังตีน
<laughs>
<laughs> คือแม่งไม่ได้บิดแบบดีขึ้นแหละ
ฝากติดแฮชแท็กให้หน่อยครับ อ้นบะหมี่เกี๊ยวชายสี่ศพ
เอาเอาเอาหาอะไรกินหน่อยครับเฮ้ยเดี๋ยวผมขอเดินหาก่อนได้ไหม
ได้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 
แล้วเดี๋ยวเราไปดูว่าร้านอยู่ไหนไปครับ นี่ป่ะอันนี้ป่ะอันนี้ป่ะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง อ๋อบะหมี่โลงผีบะหมี่เกี๊ยว
อ๋อโรงผีโรงผี
ยังไงวะ
อุ้ยดารามากินเพียบเลยอะ
เฮ้ยเพียบเลย
พี่พีก็มาเว้ยมาเว้ย
แล้วไอ้นี่คนพี่คนนี้ที่กินเผ็ดๆอ่ะ
อ๋อพี่คนนั้นเหรอ
เออ
เกี๊ยวกุ้งนะ เกี๊ยวกุ้งน้ำ
อ่า
บะหมี่เกี๊ยวรวมกับเกี๊ยวน้ำรวม
แห้งสองแล้วก็เกี๊ยวน้ำหนึ่ง
สองครับสองครับ ครับผม
นั่งเลยครับพี่
ทำไมถึงไม่ลงผีอ่ะ
อ๋อพอดีซอยซอยขายโรง
นี่เหรอ
อ๋อ โลงผีหมี่เกี๊ยว
นี้นักศึกษามาวาดให้ครับ
เหรอ
กระทรวงท่องเที่ยวมาทำเกี่ยวกับท่องเที่ยวครับ
อ๋อเหรอ
ของชุมชนนะพี่
เอาตอนข้างในเหรอพี่
ข้างในเขาทำโรงอ่ะ
อ๋อ ซอยนี้คือทำโรงทั้งซอย
เปิดโรงผี มีเพียบอะไรกันเลย
ตะเกียบช้อน
อันนี้คำขวัญหรือทางด่วนโทเว
ยาวจัง เนี่ยเห็นป่ะ แล้วขาดไม่ได้นะ ถ้าเป็นโซนนี้ต้องต้องมีสัญลักษณ์เป็นแรง
แรงแรงเนี่ยแรงเฮ้ย
อ๋อ กล่องตะเกียบเป็นโลง
โคตรเฟี้ยว นี่
อันนี้โรงคนมีตังค์มีเทพนมอันนี้โรงมูลนิธินะเห็นนะ
อ่าถ้าเป็นแบบว่า
นี่โรงมูลนิธิโรงมูลนิธิใช่
คุณน่ะควรนอนอันนี้เพราะว่าคุณชอบแนวมินิมอล
มันคลาสสิกกว่า
ใช่ครับ
อันนี้ถ้วยน้ำปลาเนี่ยถ้วยน้ำปลาเนี่ย
เฮ้ย
อันนี้ผมใส่ไม้จิ้มฟันครับ
อ๋อ
อ๋อโคตรเท่พี่
อันนี้เป็นเป็นของที่ใช้มาแล้วแล้วเอามาใส่ไม้จิ้มฟันด้วย
ยังยังครับอันนี้ซื้อมา
ยังไอ้เหี้ย
เออ ไอ้นี่เปิดไปที่ขนลุกเลย
อันนี้ทำใหม่หมดครับอันนี้แค่ร้านทำเองครับ
เฟี้ยวเลยอ่ะ
เฮ้ยโคตรเดือดอันเนี้ย
ต้องอาราธนาก่อน
ที่แปะหน้าฉันทำให้เธอข้างใคร
จะร้องเกินห้าวินะเดี๋ยวติดเดี๋ยวก็ติดอีกแล้ว
อ๋อ
เครื่องปรุง ช้อนตะเกียบ
อ๋อตะเกียบตะเกียบโครงกระดูกสุดยอดนะอันนี้นะ
อืม
โอ้โหนี่มักกะลีผลนะมักกะลีผลนะอันนี้
อ่า
ออกลูกเป็นคนนะครับออกลูกเป็นคนนะครับเกี๊ยวเกี๊ยวทำเองนะเกี๊ยวทำเองจะอยู่โรงผีหมี่เกี๊ยวเนี่ยแล้วอย่างได้
เฮ้ยแต่พอคนคนมากินแล้วคอนเซ็ปต์เขาชัดไง
นะ
ลงผีหมี่เกี๊ยว แต่ผมเอานะชายสี่ศพหมี่เกี๊ยวอ่ะ
เปิดเลยชายสี่ศพ <laughs> อันนี้คือถ้าเป็นเป็นโกรธอ่ะ
โกรธใส่กระดูก
อ๋อไปโกรธใครมา
กูจะโกรธมึงเนี่ยแหละให้คิดดูคนตัวใหญ่เนี่ยพอตายเผาเสร็จเหลือแค่นี้
ไม่ว่าคุณจะมีเงินหรือไม่มีเงินหรือว่าจะเป็นยังไงแล้วแต่นะครับพอตายเสร็จปุ๊บกระดูกคุณจะเหลือใส่แค่นี้เผลอๆเหลือน้อยกว่านี้ด้วย
ครับ อ่าใช่
อย่าลืมนะครับถ้าคุณเห็นสิ่งนี้แล้วรู้ว่าจุดจบเป็นยังไงนะครับเท่ากันทุกคนนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นโกงกันเข้าไป
อ่าโกงแล้วไป
โกงกันเยอะๆนะครับผม
น้องมีไชเท้าด้วยของโปรด
โอ้ย เหลาเหลาสายเหลา โอ้โหทรงทรงแบบหมี่เกี๊ยวกำลังแบบหอมๆแต่รสไม่จัดมากแต่ถ้าแบบว่ามาสายไทยอย่างเราเนี่ยต้องใส่ต้องใส่นิดนึงพี่
อืม ต้องปรุง
เปิด โนโนวาโนโนวา จบรสชาติกำลังปกปอกอะ
นัวนัวประมาณนั้นนะ
เอ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยหนาอยู่นะ
เกี๊ยวแน่นปากอะนะเกี๊ยวแน่นปากอะนะอาจารย์ อ้าวแล้วคุณดูเกี๊ยวกุ้งมาด้วย นี่ฮะสุทธิราชเต็มๆฮะ
ครับผม
สุทธิราชมาเต็มๆครับผมเต็มวิกลิเกผมบอกเลย
เฮ้ยนัวอยู่นะนัวอยู่นะ
เฮ้ยนัวอยู่นะโอ้โหแล้วเส้นบะหมี่ครับ
บะหมี่ทำเองเส้นเนี้ย
เนาะ
ใช่ใช้เส้นประมาณนี้
เส้น
บะหมี่ไข่ทำเองนะเป็นบะหมี่เล็กนะดูจากสีเหมือนทำเองนะ
เหรอ อ่ะอ่ะอ่ะอันนี้เกี๊ยวเต็มนะครับ
ครับ
ไม่เหมือนร้านกูนะ
อ่าเกี๊ยวห่อเกี๊ยว
บะหมี่เกี๊ยวแต่วงเล็บกุ้ง
อ่ากุ้งแห้งเพราะบางคนเขาชอบกินตัวเล็กคนแก่กินดีอย่างเงี้ยคนแก่กินไม่ได้คอเลสเตอรอลสูง
อ๋อโอ้โหกุ้งแห้งคอเลสเตอรอลสูงกว่าอีก
ใช่ป่ะ
ไอ้เหี้ยมึงไม่รู้ส่วนผสมมันนะ โหแล้วแบบแห้งๆอย่างเงี้ยสายผมเลย โอ้โหเส้นบะหมี่โคตรอร่อยอะเลย
ครับทำเองทุกอย่างครับ
นั่นนะผมว่าแล้วเห็นป่ะ
เนี่ยบอกแล้วก็ผมตาผมถึงอยู่แล้วคุณก็รู้
คุณคุณแม่งแม่นมากเลยอะ
ใช่ผมดูผมรู้
นี่แบบฮ่องกงครับเส้นมันจะเล็กหน่อย
ใช่ป่ะพี่ ใช่ป่ะครับ
เออ
เส้นมันจะเล็กก็ยืด
เนอะเอาเส้นบะหมี่ฮ่องกง
ใช่ของผมเป็นสูตรไต้หวัน
เอามาจากห้องเช่าเอามา
<laughs>
อยู่ผมบอกเลย
ฝากท้องได้กลางวันนี้นะ
โอ้โหอยู่เลย
ดีเลยอ่ะ
นี่ครับพี่เขาอยากให้ลองชิมกากหมูทำเองหมดนะที่นี่ พอเจียวเองมันรู้สึกได้มันไม่หืนไม่อะไรนะ
อืม
อือหือ โคตรดีออกคุณคุณ
คนเราเวลากินก๋วยเตี๋ยวใช่ป่ะผมอาจจะไม่ชิมผมจะปรุงแบบว่าเหมือนปรุงแบบออโต้อะ
เออผมผมจะไม่ชิม อ๋อ
เฮ้ยเมื่อกี้ไม่ได้สังเกตใช่ป่ะเขามีน้ำส้มป่ะอ๋อมีอยู่นี่
ร้านเนี้ย มีครับมีครับ
นึกว่าเขาใช้อันนี้แทน
นี่ครับเป็นพระอบครับ
อ๋อเปิดพระโอบ
เปิดพระอบออกมาครับ
อันนี้ก็ที่ใส่กระดูกกันนะสำหรับคนรวยๆก็ใส่ไม่ได้ใส่โกดจะใส่ชามสังคโลกไว้
อ๋อเหรอ
เออ
หรือว่าคุณอาทิคุณจะใส่ในนี่ขวดน้ำปลา
ก็ดูมีคุณค่านะ
<laughs> สายโซเดียม
ลูกหลานไม่เคารพแต่ว่าลูกหลานอาจจะจำว่าเจ้าคุณปู่ไปอยู่ในขวดน้ำปลาได้ไงอะไร
จำ <laughs> เออ
เกี๊ยวเขาตัวใหญ่นะ
ตัวใหญ่มากโอ้โห ดีนะดีนะ
อืม เกี๊ยวอร่อยเฮ้ยเส้นบะหมี่เนี่ยกินมันดีนะ
เนอะชอบเส้นบะหมี่อะ
เฮ้ย อร่อยอร่อย
เฮ้ยคุณกินพร้อมแบบไอ้นี่คือ โอ้โหไม่น่ากินนะ
สไตล์ผมมันคำใหญ่หน่อย
เออคุณนะซักคำใหญ่ดีนะ ดูเลย โอ้โหเกี๊ยวกุ้งโคตรสะใจผมบอกให้เห็นป่ะเห็นป่ะ
อืม ดีมาก
เนอะ
มากเลยดีจริง
ดีเลยอันนี้ดีเลย
แดงเปล่าๆครับหมูแดงเปล่าๆครับ
อันนี้อะไร โอ้โห
อืม
ดูเด็
ผมขอชิมนะ
เนี่ยแล้วเขา ขายหมูแดงอยู่ด้วยพี่
ได้ครับ
ย่างไม้กงกลาง
ไม้ตรงกลางอะพี่
ฮะ
ย่างไม้กงกลาง
เฮ้ยไปย่าง
ทำไมอ่ะ
แล้วก็อบด้วยมันจะหอมลอง
เอาเหรอครับ
มันจะ
เฮ้ยไม้สงวนนะพี่อันนั้นอ่ะ
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอ
มันจะเหมือนอบควันมันจะหอมควัน
อ๋อ
อ่าอ่าอ่า เฮ้ย แล้วชุ่มด้วยไม้กงกลางนะของผมไม้พยุงที่ร้านผม
อันเนี้ย โอ้โหทำไมพ่อไม่โดนจับทีวะ
เนื้อจะนุ่ม
เหมือนพวกหมูแดงน้ำผึ้ง
อ่า
ไม่ไม่ใส่น้ำผึ้งเลยครับ
ไม่แต่มันหวานเหมือนกันเนาะ
ใช่ใช่หวานหวานเค็มเค็มครับ
หอมมากเหมือนเนื้อข้างในเขาอะมันจะแบบอ้วนๆ
ใช่ใช่
อืมอืมอืม
หอมๆเนาะ ผมรู้สึกได้เนี่ย โอ้โหโคตรเยี่ยมเลย
ดีเลยอ่ะ
ทำเองทุกอย่างครับ
ไม่รับมาเลยฮะ
ทำเองทุกอย่างครับ
ว่าแล้วอย่างอันนี้ไม่หืนไม่อะไรเลย
นี่ก็เจียวเจียวเพิ่งเจียวเลยครับวันทุกวัน
หรอ
ครับ
แล้วหอมแบบโบราณเนาะ
อืม
เกี๊ยวหมูเกี๊ยวกุ้งเขาก็หอม แล้วตอนนี้ส่วนใหญ่ผลิตโลงศพด้วยร้านพี่เขาเมื่อกี้ทำโลงศพ
อ๋อ
บ้านเขาทำโลงศพอยู่แล้วด้วยอะไรด้วยโลงศพเนี่ยแม่งเป็นธุรกิจที่ขายออกตลอดนะ
อืม
มีแต่คนตายทุกวันนะ
เจ้าดังๆของบ้านเราในสุริยาหีบศพด้วยที่เรารู้จักกันอะ
เออใช่ส่วนใหญ่นะ ในความเชื่อบอกว่าถ้ายังไม่ถึงคาดอย่าไปทะลึ่งแบบว่า
ซื้อโลงไว้งี้เหรอ
ไปเดินเลือก
อ๋อเหรอ
มันจะมีแบบว่าเรื่องเล่าแบบเหมือนคนเยอะเดินเลือกมาแบบเล่นๆจอนิ้วออกแบบเดียวตายเลย
อ่า
อันนี้คือแบบว่าที่ผมเคยดูนะที่ผมเคยแบบว่าดูตาม
อ่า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 
YouTube ร้านขายโลงศพอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันจะมีแบบว่าถ้าเป็นคลองก็ถ้าเกี่ยวกับโลงศพมันจะมีนี่แบบดึกๆแล้วมีคนตั้งโลงศพมาตามคลอง
มึงรู้ว่าที่ไหน
พายโลงศพอะไรอย่างเงี้ย
ซอยบ้านกูเลย
เหรอ
เออน่ะไอ้คลองที่คลองด่านอะ
เหรอ
คลองนั้นน่ะ
อ่าอ่าอ่า
เขาบอกว่าเมื่อก่อนมันจะมีคนหาปลาตอนคืนไปกลางอวนกลางกุ้งหรือว่าหาปลาหาอะไรมาเสร็จแล้วเนี่ยกำลังพายเรือกลับอ่ะท่านหน้าสิบห้าค่ำหรือว่าวันวันพระวันอะไรอ่ะผีแม่งพายลงแข่งเลย
อ่า มีแน่ เหรอ
เออพาย
อ๋อนี่ขัดแจ็คเหรอ
แข่งแดกเลย แล้วตรงนั้นน่ะเขาเรียกคุ้งหลังบ้านกูเขาเรียกคุ้งยายห่านกูจำชื่อได้เลยแต่อันนี้เรื่องเล่าคนแก่ๆเคยเขาเคยเจอนะเขาเล่าให้ฟัง
โอ้ยโลงโลงศพมีหลายเรื่องเล่ามากนะพูดถึงอ่ะ
อืมแต่คลองบ้านกูลองวันไหนเราถ้ามีโอกาสนะเดี๋ยวกูจะพามึงพายเรือไปตอนคืนไหมที่เขาบอกว่ามีผีพายลงแข่งอ่ะ
เดี๋ยวหลังจาก อี พี นี้ครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่า
หาโอกาสหาโอกาส
พายเรือแข่งกับผีที่โรงคลองด่านนะครับผมผมบอกเลยว่าถ้าเราพบเจอผีพายโลงผมว่าจะต้องไปประชุมกับกกท
ครับกกท
การกีฬาแห่งประเทศไทย
อ่า
ให้มีผู้ใหญ่มาดูแลเรื่องนี้เพราะว่า
อาจจะต้องเข้ามารับผิดชอบนิดนึงนะ
เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าผีพายเรือแข่งโดยผิดกฎหมายไม่มีทะเบียนไม่มีเงินรางวัลเนี่ย
มันมันบางบางทีมันต่อยอดให้เยาวชนได้
ใช่ใช่ต่อยอดเยาวชนผีอะ
ใช่ครับ ครับเยาวชนที่ตายเร็ว
ใช่
อ่าอันนี้อันนี้เป็นไปได้
ใช่แล้วบางทีเขาแข่งมอเตอร์ไซค์แต่ตายไปไม่มีมอเตอร์ไซค์มีอย่างเดียวที่ติดตัวไปคือโลงศพ
ลงศพ
ตอนเผาถูกป่ะ
ใช่
เขาก็เอาภาชนะนี้เนี่ยไปโมกันไปอะไรกัน
อ่าก็
เขารู้นี่ว่าโลงศพใส่เครื่องไม่ได้ถูกป่ะ
ใช่ใช่ใช่
เขาเอาลอยน้ำเลยแล้วพาย
แล้วโมไม้พาย
แล้วโมไม้พายเอา
โมไม้พายใช่ให้ให้พายให้พายมันใหญ่ขึ้นจะได้กินน้ำดี
อ่ะแล้วอย่างเงี้ยบุญเบิร์นก็ไม่มีใครทำกกทการกีฬาแห่งประเทศไทยต้องมาดูแลเรื่องนี้
เรื่องนี้อีก
ใครชนะที่หนึ่งที่สองทำบุญอะไรใส่อะไร
ที่หนึ่งต้องรางวัลไหนได้
รางวัลไหนทำบุญใหญ่
ได้อะไรไปใช่
ใช่ป่ะ
เออเฮ้ยเราเราน่าตั้งพรรคการเมืองนะเนี่ยนโยบายเราแข็งเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ป่ะ
นโยบายผมแข็งอยู่นะเนี่ย
กกทต้องรู้เรื่องนี้ก่อน
ผมว่าให้ให้นี่มาช่วยดูแลดีกว่าศาลรัฐธรรมนูญ
เอามาทำเหี้ยอะไร ไอ้เรื่องผีเมื่อกี้ล่อไปสี่ห้าทีเหมือนกันนะ แต่ผมบอกเลยว่าข้างวัดสะเกษเดินมาหน่อยตรงสะพานลอยนะครับใครอยากมาลองชิมผมบอกเลยว่าร้านนี้หมูแดงเส้นทุกอย่าง
ดีหมด
ที่เห็นในร้านนะครับเป็นงานคราฟมือทั้งหมดทำเองทั้งหมดนะครับ
ครับ
homemade handmade
อืม
รสชาติผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวัง นะแต่อยู่ที่ว่าใครจะชอบหรือไม่อันนี้ลองมากินกันเองนะแบบหมูแดง
ครับ
ให้ผ่านเกี๊ยวผมให้ผ่าน
ดีเลยมีแจ๊บให้ไหม
ร้านนี้ผมให้ไปที่สามโลงศพครับ
สามโลงศพ
สามโลงศพครับ
อืม
หนึ่งส องสาม
อ่าถือว่าถ้าใครอยากได้งานคราฟต์ทำมือทุกอย่างเนี่ยร้านนี้ตอบโจทย์
อ่า ร้านนี้ตอบโจทย์ครับ
แต่ถ้าใครอยากได้เป็นของมือสองไปร้านผม
อืม
หมูแดงมือสองเส้นเส้นอาจจะมือสองแต่ผมเลือกมาแล้ว
อ๋อคุณเปลี่ยนชื่อร้านไปเลยถ้ามือสองมือสองหมดใช่ป่ะ
ใช่
ตึกแดงนูดเดิล <laughs>
<laughs>
โอ้ยเยอะสุดเต็มเดี๋ยวขอตัวกินข้าวแป๊บหนึ่งนะ
จ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่าก็เรียกครับ
ได้ โห
ก็เรียกทุกอย่าง
ไม่มีเหลือนะ
ในโรงศพก็ไม่เหลือ
<laughs>
อันนี้ถ้วยเท่าไหร่นะพี่ถ้าพิเศษอย่างงี้
ปกติถ้ารวมแปดสิบครับ
แปดสิบ แปดสิบใช่ไหมพี่
รวมแปดสิบ
ใส่ทุกอย่างแปดสิบครับ
เยอะสัตว์นั่งตาลอยตอนนี้น่ากินเยอะไปหน่อยขอบคุณมากพี่ไปละ
ขอบคุณครับ
อ่า
นี่เมื่ออดีตพระนครผ่าระบาดแสนนานผ่านลงใส่ใช้เผาฝังพอโรคห่าเนี่ยมันเป็นโรคติดต่อที่แบบตายอย่างอนาถอนาถอย่างต่อเนื่อง
ครับ
นะครับก็เลยเกิดอีแร้งเพราะอีแร้งเขากินซากศพอยู่แล้วเบอร์แล้วเกิดเป็นตำนานดังเลยฮะตอกนี้เชี่ยวชาญทำโลงเพราะว่าตอกนี้ทำโลงศพนะครับผมเดี๋ยวไว้ว่างๆหลังจากนี้เดี๋ยวเราพาไปดู
อืม ครับ
เดี๋ยวว่ากันนะครับผม อี พี นี้ไม่ไหวอิ่มมากนะครับโลงผีหมี่เกี๊ยวแล้วร้านคุณอะไรนะเดี๋ยวเปิดแข่ง
ชายสี่ศพ
ของคุณบะหมี่ชายสี่ศพ
ครับ
ชาย <laughs> บะหมี่ชายสี่ศพนะครับผมโอเคว่ากันครับผมไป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 
ครับ